สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Joyous TV นะครับแต่ในวันนี้เราจะมาเล่นเกม Pet Simulator 99 นะผมใน EP ที่ 3 นะครับผม ใน EP นี้เราก็จะไป Tech World กันนะผม หรือว่าโลก 2 นั่นเองนะ ที่ต้องใช้คือ4 Rebirth ซึ่งผมก็ทำการ Rebirth ครบเรียบร้อยนะผม ก็เล่นมาไม่นานนะ ผมว่าฟาร์มไม่นานแป๊บเดียวนะ แต่ว่าเนื่องจากว่าผมเรียนอะไรด้วย แล้วต้องอัดแบบหลักอีกก็ถือว่ามันก็ต้องใช้เวลานะผมสำหรับเล่นแบบลองพวกนี้นะ โอเค ทำไมกูกดไม่ได้อะ เฮ้ย ออกไปละ วันนี้อัดก็คือวันที่ 25 นะครับผม เดือน 1 นะครับ ซึ่งอัปเดตจะอัปเดตได้อันนี้ยังอยู่ในอัปเดต Squid Game นะทุกคน เราก็ต้องฟาร์มเหรียญฟาร์มของเหมือนเดิม โอเค แต่เหมือนจะมีอะไรทำมากกว่าใช่ไหม เราต้องเริ่มจากการปลดล็อกก่อนนะทุกคน อันนี้บูทเรานะ กระดูกไก่ลูกบอลนี่จะหมดละ โอเคเติมไปหน่อยก็ยังดี โอ้แต่ว่าพอมาโลกใหม่นี่ก็เงินก็เด้งช้านะ ตอนนี้ โอเคอีกนิดเดียวเราจะแรง5แล้วทุกคน What is the box แล้วก็อัปเกรดอันนี้ด้วยแท็บ damage อัปเกรดทั้งหมดแล้วทุกคนเฮ้ยนี่ไงเพชรฟรี ได้มา8เอา 15,000แล้วก็มีท่าทุบพื้นด้วยทุกคน ไม่ใช่ทุบพื้นดิมันเป็นการเอาตีนเหยียบอ่ะเอ๊ะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ กูก็ลืมละพูดไม่รู้เรื่องเหมือนกัน โอเคภารกิจเราคือต้องไปเปิดไข่ที่ดีที่สุด ของเรา90ฟองแต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำแล้วกันนะ เพราะว่า ว่าทำอะไรดีวะ ผมก็อยากจะแรง5แล้วนะจะได้แบบเพิ่มช่องการ อันเนี้ยเพิ่มช่อง ไอเวนเนี่ยโอเค เดี๋ยวผมไม่เปิดแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะ ตอนนี้ก็ทำเสร็จแล้วถือว่าใช้เวลาอยู่นะเพราะว่าเงินมันน้อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปทำลายพวก กล่องเพชรนะอุ้ยมีกล่องมา เอากล่องก่อนแล้วกันนะ บุ้มสมุดนะครับผมขาดอีกเล่มเดียวนะตอนนี้ โอเค ตอนนี้เหมือนเราอยู่ในฟาร์มนะทุกคน เป้าหมายของคลิปนี้ก็คือการ rebirth รอบที่5นะครับผม แล้วก็ขึ้น rank 5นะครับผม ซึ่งการ rebirth รอบที่5เนี่ย เราต้องไปที่ ประมาณน่าจะ125ไหม ประมาณนั่นแหละ 120กว่าๆนะทุกคน แต่ละภารกิจ เอากล่อง เอ้ย เอาซีกิก่อน พอเราได้ของมาแล้วก็เปิดเลยนะ มันจะได้เพชรนะคน มันค่อนข้างโอเคอยู่ เฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรกดปุ่ม กูจะกด hoverboard ไอ้เหี้ย แล้วก็มีให้เล่นออบบงออบบี้นะ แต่ผมยังไม่ได้เล่นสักอย่างเลยนะ โลกหนึ่งก็ยังไม่เล่น นะทุกคน เดี๋ยวค่อยไปเล่นที่หลังนะ เพราะมันจะมีแบบว่าคูณของรางวัลด้วยใช่ไหมล่ะ ถ้าเล่นตอนนี้มันอาจจะไม่คุ้มไง เนี่ยมันยังไม่มีคูณด้วยซ้ำ ถ้ามีสักคูณ3คูณ5อาจจะเล่นนะ แต่ก็ยังน้อยอยู่ดีนะ อาจจะคูณ10อะไรเงี้ย เดี๋ยวค่อยไปเล่นนะ แต่ก็น่าจะคุ้มกว่า แล้วก็จะมีตู้ให้เราซื้อของเลยนะ ซื้อพวกสมุด เครื่องน้ำยาเนี่ย เอามาทำ quest ได้อีก ก็นั่นแหละ ตอนนี้ยังไม่เจอนะทุกคน โอเค ตอนนี้เราอาเรียร้อย โอ้ยนี่ไง น้ำยานะผม ดู แล้วก็มีเนี้ยผมบวกโชค 150,000นะครับ กดทีปุ้ม เพชรมึงหายแน่นอนนะแบบนี้ แพงหูฉีกเลยนะครับ ไม่มีก็ไม่ต้องซื้อนะ เพราะว่ามันก็แค่บูท แต่ผมว่าซื้อดีกว่า จริงๆนะ เดี๋ยวซื้อน้ำยาทำภารกิจก่อน น้ำยาโลกนี้ก็จะดีขึ้นนะผม เห็นไหม โลกหนึ่งนี่ก็แบบ tier 1 tier 2อันนี้มัน tier 4 tier 5เลยทุกคน เดี๋ยวไปซื้อน้ำยาโวต่อไปก็แบบ มันจะมีโอกาสออก tier พวก tier 6 tier 7ด้วย แต่ส่วนใหญ่ก็เป็น tier 5นั่นแหละ พอที่ผมดูมา โอเค ตอนนี้โวจะ110แล้ว โอเค ภารกิจเราก็ยังไม่สำเร็จนะ เพราะว่าแม่งยากเหลือเกิน โอเค ต่อไป300นะผม300เท่าไหร่ มันมีบอกป่ะเนี่ย น่าจะ tech bar ไหม เออ300 tech bar นะผม ต่อไป โอ้ย weekly quest เอาเนี้ยขวาสุด โอ้โห เอาจริงไม่ยากนะ120เป็นชั้นเนี่ย มันมีตู้ให้ซื้อนะ ทีละสี่ทีละสี่ cooldown ก็ไม่นาน แล้วก็แบบมีเกี่ยวทุย มีแบบ มีกล่องมีฟรีอะไรอีกนะ โอ้ สบายว่าภารกิจนี้ไม่ยากหรอก แต่เราต้องปลดล็อกก่อนแล้วเหมือนผมเห็นอะไรสักอย่าง โอเค ผมยังไม่ได้ล่าพวกนี้เลยแบบไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ เดี๋ยวค่อยสนใจ เดี๋ยวผมอาจจะสนใจทีหลังเนี้ย บึม ตอนนี้เราซื้อโบต่อไปได้ละ เอ้ยทุย แอเรีย โอเค มีข้างบนด้วยตรงนู้น มันเด่น มันเด่นยังวะ โอเคฮะ ตอนนี้เราถึง ตรงนี้แล้ว โอเค ภารกิจเราก็ตอนนี้กำลังเดินทางอยู่ แรง5นะครับ เราต้อง ฟาร์มไม่ถึงเท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่ว่าเรามี38ดาว คิดว่าน่าจะประมาณสัก45นะ เฮ้ย นี่ไงเอ็นชามาละ ดูก่อนว่าเท่าไหร่ 2อ๋อ เอ้ย3โอเค เรามี2นี่หว่า ต่อไป 15,000นะ มีกิฟ200,000 เอ้ย ดรอป 200,000 มาเพชรผมค่อนข้างเยอะอยู่ ใช้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวค่อยไป หาที่ฟาร์มมาทีหลังนะครับ แต่เราไม่มี VP นะเราเข้าโซนเพชรไม่ได้สิ สมุดที่นี่ก็จะดีขึ้นเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าดีไม่มากนะ โอเค โอเค อีก5นะครับผม ต้องกลับไปเปิดไข่แล้วเหรอ ไม่เปิดได้ไหมขี้เกียจ แค่ทำลายไอ้พวกกองเพชร เอ้ย จะไม่น่าจอกูค้างวะ โอเค ต่อไปเก็บ potion นะทุกคน อุ้ย แหลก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  กองนี่แหลกอยู่นะ อันนี้แหลกกว่านะทุกคน ยิ่งใหญ่ยิ่งแหลกนะ ไอพื้นเนี่ย เดี๋ยวมันนึงเหมือนบูธเราจะใกล้หมด ไปถึงว่าพวก อันนี้ก่อน โอเค กินไปก่อนแล้วกัน พวกของผลไม้เรายังมีเยอะนะ โอเค อันนี้ teleport นะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่117แล้วนะครับเฮ้ย โอเค อันนี้ลงมาก็ยังดี เราจะได้ฟาร์มเงินด้วยนะนี่ก็ฟาร์มเงินดีอยู่แต่จะ lag นิดนึงตรงที่เหรียญตกนี่แหละ เรื่องเกมนี้ก็เมื่อยใช้ได้นะทุกคนบอกเลย เมื่อยนิ้วเลยกดนานจัดอะ บุ้มสมุดเวทเอ้ยสมุด enchant ไหนไม่ออกจากสมุด enchant นะก็ดีนะเราจะได้ทำภารกิจ weekly ไปเลย แต่นะเวลานี้อยากได้น้ำยามากกว่า เดี๋ยวกล่องก่อนกล่อง เอากล่องเลยนะคนเพราะว่ามันเอาดับของ ตรงนี้ก็ โซนทะเลทราย โอเค 200,000นะครับอันต่อไป ปลดล็อกเลยครับชิวๆ เฮ้ยมันเป็นเหี้ยอะไรกูกด hoverboard ทุกครั้งนะเฮ้ย ไหนข้างบน โอเคโดนอยู่ มันเด่นๆเลยแหละบางทีอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้มันกดเจอคูณ25หรือเปล่า กดได้ไหมไม่ได้เอาใช่มันเถอะ นี่ว่ะโอเค 450,000นะครับ สำหรับ area ต่อไป และเราก็ปลดล็อกกันเลย โอเคเอ้ามันกดตามอย่างนี้วะ เฮ้ยนี่ไงผมจำได้ว่าเราอีโวแถวโซนหิมะนะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่โซนหิมะละอันนี้เราแบบมันจะมีโซน ทะเลทรายอย่างเงี้ยร้อนๆเลย ต่อไปก็หนาวๆเลยเฮ้ยแต่มันไม่แตกว่ะ อย่ามาลองดิ ว่า โอ้โห ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ โซนน้ำแข็งแล้วนะผมพวก ตอนนี้เราอยู่โซน121นะใช่ไหม เพราะเราต้อง unlock โซนที่อยู่ข้างหน้าเราก่อนนะ โอเคผมพูดถูก ตอนนี้เราอยู่โซน122แล้วเหมือนผมเห็นอะไรอยู่ตรงนี้โอเค ผมไม่แน่ใจว่ามันเขาแบบ ไม่แน่ใจว่ามันเรืองแสงอย่างนี้ทุกครั้งเลยหรือเปล่านะสำหรับการหา แต่ว่ามันบางทีมันก็เห็นเด่นชัดเลยแหละ โอเค แต่ไม่ค่อยมีพวกกล่องลอยฟ้าหรือเท่าไหร่เลย ตอนแรกมีเพียบเลย เฮ้ยน้ำยากล่องน้ำยาใช่ไหม บุ้มเรียบร้อย124แล้ว มันต้องเอา122เวิลด์ป่าวะ โอเคโอ้โหต่อไป300,000เลย ที่นี่หูฉีกเหมือนกันนะเอ้ยข้างบนข้างบน แม่งแพงหูฉีกเลยแหละ ไปต่อดีกว่า เคสเลส เคสเลสนี่ก็ถือว่าฟาร์มของดีเหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะมาทุกๆ12 ชั่วโมงเที่ยงวันเที่ยงคืนอ่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เพราะว่าผมจำได้ว่าผมเคยลงตอนเที่ยงวันอยู่ แต่เที่ยงคืนนี่ไม่ได้ลงนะ เพราะว่านอนก่อน แล้วก็บวกกับอัดแบบ เอ้ยทุย อัดอะไรล่ะ บวกกับเล่นแมปอื่นอยู่นะ แล้วก็เล่นเกมอื่นอยู่นะ เนี่ย Rebirth Fight เดี๋ยวทำภารกิจที่พอทำได้ก่อนนะ ส่วนที่เหลือคือช่างหัวแม่งไปเลยนะ อย่างไอ้ทำลายเพชรเนี่ยมันเยอะนะ เพชรมันน้อย โอเค มันไม่ทันใจแล้วกดระเบิดได้นะทุกคน นี่ บูมเลย แต่ไม่ค่อยแตกเท่าไหร่ เดี๋ยวฟาร์มเงินก่อนนะฮะ อีกประมาณ70กองเอากองก่อน เอ๊ะแตก แต่สมุดเวทก็เอ้ยทุยสมุดเอนชานสมุดเวทอีกแล้ว ไอ้ท่าทุบพื้นนี่คือดีสุดดีกว่าระเบิดอีก <laughs> ว่ะดีจริงๆ อีก30เองน้อง เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราก็จะกด rebirth เลยนะ เพราะว่าเราจะได้ดาวด้วยแล้วก็ได้ภารกิจใหม่เลยนะถ้ากด rebirth แล้วก็จะได้แบบพวกเงินเลยอีกนะ มาครบแล้ว rebirth เลย นี่ rebirth แล้วแหลกเลย นี่เบ่งพลังก่อน นี่ครับแล้วก็บอกในแชทเลยนะว่าเราเนี่ย นี่ต่อไป Secret Place Shiny Chance Boost Area Quest แล้วก็ได้ reward มาอีกนะ ได้กุญแจได้อะไรมานะทุกคน โอ้ภารกิจเดิมเฮ้ย มีให้ทำดาวแล้วหางแล้ว โอเคภารกิจแรกเราสำเร็จแล้วนะแล้วเหลืออีกภารกิจหนึ่งก็คือ เปล5นะทุกคนเอ้ยไม่ใช่เปล5อันนี้ก็ ให้เพชรเราเยอะเหมือนกันนะพวกของเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าเราเปิดอย่างนี้มันจะนับหรือเปล่านะ เอาคิดว่าไม่น่าปะ เนี่ยเปิดจากไอ้พวกกิฟต์เนี่ย เราเก็บไว้ก่อนดีกว่านะทุกคนเก็บไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งใช้ เฮ้ยน้ำยาเราจะหมด เอาอันนี้แล้วก็อันนี้โอเค เดี๋ยวซื้อก่อน โอเค วันนี้เรา Economy Level S11 ละ นี่บึ้มพื้นเลย แล้วก็อันนี้โซน area ของเรานะผม ถ้าทำเสร็จแล้วก็จะได้ของเหมือนกันนะ เดี๋ยวขออนุญาตทำภารกิจดาวหางก่อน โอเค ทหารก็ทำลายไม่ยากแล้วทุกคน ง่ายๆเลย3อันชิวๆเลย มันก็จะอึดไปตาม โบที่เรายืนอยู่นะทุกคน โอเคทำลายก่อน เราไปโบหน้าต่อเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาอยู่ข้างหน้าโอเค ถ้าเราเพชรไปถลุงจริงๆก็แบบพวกเงินพวกลักดีกว่านะคนพวกเพชรหรืออะไรอย่างงี้มันไม่ค่อย ไม่นี่เท่าไหร่ เอลห้าละ X มา ในสุดเราจะใส่สมุดเพิ่ม ร้อยแล้วก็ มีอันนี้นะคน ฟาร์มเพชรก่อน ก็สำหรับคลิปนี้เราทำภารกิจสำเร็จทั้งสองอย่างแล้ว เห็นไหมทุกคน พอเราได้ภารกิจที่5เราจะปลดล็อกภารกิจล่างซึ่งมันจะให้ดาวเยอะแล้วภารกิจแม่งง่ายชิบหายเลยแหละ ประเด็นอะ เอ้ยข้างใน มี ก็สำหรับคลิปนี้คงจะมีแค่นี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยครับวันนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย